ต่อกันจ้า <coughs> เอาให้เบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ด้ายยังน้อยๆพี่น้องด้ายสิเบิดแล้ว สาวเดือนก็สิถักให้เบิดด้ายนี้ซะ เหลือน้อยบ่หลายทุกคนค่ะ เอาให้แล้วเลย เอาให้เสร็จเลย ใกล้แล้วพี่น้อง <laughs> จวดเอาจวดเอาจักหน่อย ใกล้แล้วได้สาวเดือนสิเบิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเหลือน้อยๆนี่นะจ๊ะดูนี่พี่น้อง อ่า เอาให้เบิดนี่แล้วก็พอพี่น้องเอ้ยนะ เดี๋ยวถ้ามันขาดเหลือหม้องใดเราค่อยมาต่อเติมอีก หลังจากที่ไปซื้อด้ายมานะคะ เข้ามาต่อเติมอีกเอาให้เบิด เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายได้ เสียดายได้ ยาวไปยาวไปยาวไป <laughs> โอ้ เอาพอพี่น้องเอ้ย ได้เบิดพอดีนะคะ เดี๋ยวไปได้เอาได้มาเดี๋ยวค่อยต่อนะคะทุกคน อันนี้ก็เกือบแล้วแหละเสร็จแล้วพี่น้อง สาวเดือนสิมาต่อเติมเล็กๆน้อยๆนะคะ ต่อเติมเล็กๆน้อยๆเอา นะคะ มาพี่น้อง หมวกสาวเดือนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ หมวก แซมเปิลใส่ลองเบิ่งพี่น้อง นะคะ อ่า หมวกสาวเดือน ประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ อ่า โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ปกหูจักหน่อย นะ ถ้าบ่ก็พับขึ้นก็ได้นะคะ เราสิมาพับขึ้นแบบนี้ก็ได้ทุกคน นะ อ่า นี่นะคะ พับขึ้นแบบนี้ก็ได้ทุกคนค่ะ อันนี้จงย่อยไว้ เอาไว้ถักต่อนะคะทุกคนค่ะ เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อน พบกับสาวเดือนในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนะคะทุกท่านค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ